หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกสุดในประเทศไทยต้องข้นเทพเลยบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมไอดีเกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นแท่ตัดเอ็นตัดทีเอสเล่นอยู่ใต้คลิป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 ตังค์น้ำไม่ตังค์แล้วกอบ้านกลางด่วนไม่ใชรือบ้านของดังบ้านกลางด่วน โอ้โหโฟโนยังมีอีกไอ้สัตว์เลยเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว หัวไรหัวไรอิสานเล่นันอยู่สองคนนะอะไรฮะไอ้สว์ออกหอี้ยอะไรอ้ีอ่เขามันนอนแอคกูไอ้ควายอ้ยมันลงมาแล้วยียอ,อะไรล่ะฮะไอ้สอันเข้าไมลงรถตัวนะครับพี่ต้ ดาวเฮียกูไม่น่าชุบมึงเลยสัตว์เอ้ยขอเต้นหน่อยไอสัตว์อืมอืมอืมอไอสัตว์เห็นกูไหมได้ดูกูไหมล่ะมาอะไรมาอะไรมาอันนี่นี่เหยียบสมให้ดูด้วยนี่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 ก่อนตายเป็นไงล่ะโง่ไอสัตว์ไอ้ที่นี่ก็งูอีกตัวไอ้ควาย ื่อนมึงลำบากนะไปอุ๊ยอุ้ยกูไม่น่าเล่นเลยโอ้ไม่น่าติดเล่นเลยเฮียอออีสัสไม่น่าติดเล่นเลยเฮียกูกะจะไปแย่มมันเล่นนั่นไหนสัสเอ้ะอะไรฮะไอ้เฮียออกรวยสามหนึ่งอยู่เลยมึงไม่รู้วะทีมนี้เล่นกันอยู่สองคนนะฮะไอ้ควาย กับตอะไรอะไรแอกี่อะไรครับแอกี่อะไรครับฮะแอกี่อะไรครับอืมแอกี่อะไรครับแอกี่อะไรครับโดนกูยิงไปดิแอกี่อะไรครับ พี่อะไรครับฮะมึงเสร็จกูแล้วกูาปาระเบิดครับกูปาระเบิรครับกูปาระเบิดครับ,ป,รบ,รบปุ้มโดนหมดเลยมึงร้องเอ็งดิไอสัตว์อ่ะเย็ดแม่อย่าแอ็อย่าแอ็คให้ได้ไอสัตว์สี่ตัวของกูกูอ,อะไรอย่าแอ็คให้มากอ,อกอีอ๋เท่าอกอ่ะ <Easy> อีซี่โบร่อกทีมก่อนเผื่อโดนด่าโดนด่าไวไอ้เหมื่อสามโฉบหาพ่อของก่อนเมื่อสามโบหาพ่อโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นๆครับไม่ร้อนดิครับผมก็แค่เช็คระบบหายใจผมกลัวตื่นมาไงผมกลัวแบบตื่นมายิงผมอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบอยู่ดีมันฟื้นไงเห็นเดี๋ยวนี้มีระบบชุบ ทำห้องอะไรเมื่อกี้เมื่อกีเก่งเหรอก็เก่งนะครับเล่น2ต่อสี่ก็ถือว่าเก่งนะไม่ได้ครับไม่ได้ไก่นะคือเมื่อกี้ทีมทีมแบบเล่นกันอยู่สองคนเองอ่ะฮัลโหลเออไอไก่เมื่อกี้มึงโหดเหรอคิดว่าโหดดีครับไม่งั้นไม่ชนะหรอกครับฮัลโหลคือมึงแพ้ไก่มึงต้องเรียกว่าอะไรวะอะมึงต้องเรียกอะไรชิเก้นรอหรืออะไรหรือหรือหืออะไรดีหรือนู๊หรืออะไร หใใรือไก่อยู่ในไข่นี่กูด่ามึงแบบอินเตอร์มากเลยเน,นี่ยเขียนได้นะครับคิดคุอะไรไม่เทสไม่ได้เข้าหรอกเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าหรอกเยอะหัวจริงก็น้องหัวพองหรอกแข่พือมีเขียนดังอ้พูดเทยอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องแดดมึงซ้ำศพหาพองหรอมึงซ้ำทำไมวะก้นกระสุนมันเหลือเออ,รรเอ,เอกระสุนมันเหลือรู้จักรู้จักไอ้นี่ไหมออกอปะ อ,อกอะรู้จักอ,อกไหมคือแค่อ,อกอะไม่ถึงไหลไเขาเ้เขาใจความหมายไหมไม่เท่าไหลัาหลังเอาราคามาแปะด้วยเนาะต้องชองได้นะกูจะเอาพ่อมึงอาอัดโตมึงไงพ่อกูสะดุ้งเลยเนี่ยมึงสู้พ่อกูไม่ได้หรอกเอาจิง,จงพ่อกูตึง่กกูอีกต้องชองไอเหี้ยพ่อกูเล่นในคอมไท้น้องพ่อกูตึงอ,อกมึงอีกบอกเลย กบาเจ้าโมกเาสร้างห้องไรเปลืองบาทไอ้เขี้ยมึงก็ไม่เห็นหรอเมื่อกี้กูเล่นสองต่อสี่อ่ะสองคนต่อสี่คนอ่ะมึงไม่เห็นหรอมาเลยกูไปอยากตีนอัดหน้าพ่อมึงเลยไอ้สัาโอ้โหไอ้เขี้ยมึงจะมาตีนอัดหน้าพ่อกูไม่ได้ไม่ได้คือมึงรู้จักไหมคนละรุ่นอ่ะอ๋อรู้จักอยู่แล้วไอ้สารคนละรุ่นหมายความว่าคือแบบมึงแค่อกอ่ะมึงไม่ถึงไหล่อ่ะใครอ่ะไม่เท่าไหล่ไอ้เขี้ยกูอยาก ้งหองกอว,วันหลังมึงก็รา,าคามาแปดคือถ้ามึงไม่อยากแบบตายซ้ำศพอย่างเงี้ยมึงก็อย่าตายอย่า,า,ยยาเป็นกองอ มึงอย่าเป็นกองดิไอ้กูจะจ้างห้องกับมึงว่ะอยากจ้างห้องมึงไม่คิดบ้างเหรอว่ามันเปลืองบัตรอะคือมึงก็รู้ผลอยู่แล้วอะทั้งทั้งที่แบบพวกกูสองต่อสี่อะไรอย่างเงี้ยไก่ก็ว่ามาถึงกูไก่ไอ้ขี้มึงแพ้ไก่ฮัลโหลมึงแพ้ไก่นะคือต้องเรียกว่าอะไรมึงแพ้ไก่อ่ะมึงคือลูกเกี๊ยบที่กำลังเป็นเซลล์ไอ้สัสมึงจะพูดยังไงเด็กดูแผง l d ไปยูเอสดูดูดิดูดิอันเนี้ยดูดิเอาไปดูดิ อ้าวมึงแคป์ยูยดีกุยโพสในกลุ่มได้ปะคือกูยอยากดังไงอยากโดนลุมด่าได้ปะมึงเอาเฟซผู้หญิงไงโปโพสหน่อยดิโอ้เอ๋ยโอ้เล่นเหมือนบอดโอ้เล่นเหมือนบอดไอ้เฮี้แพ้บอดกูลังงงมึงขึ้นแดงๆมาได้ไงวะ ก็เคยขึ้นเหมือนกันไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่มึงนั่นหรอขึ้นแดงแดงไม่มึงขึ้นมาได้กูงงเนี่ยแดงแดงเนี่ยอ๋ออาศัยเล่นบ่อยไอ้เหี้ยอาศัยเล่นบ่อยใช่ไหมไม่ได้อาศัยเล่นเก่งไอ้เหี้ยบอกพี่จ้างห้องไม่จ้างเล่นกันไงเอออยากห้ผมกดการเคยเล่น RV ป่ะน้องจ้างเลยจ้างเลยแอดแอดพี่มาเลย RV อ่ะแอดมาเลยเล่นโง่จนโลตันชื่อนี้แอดมาเลยอยากสร้างห้องอนฟอยาฟมึงมึง คิดก่อนดิเปืองมึงก็มาดีครับคิดว่ามึงเก่งหรอไอสัตว์เก่งครับเก่งไม่งั้นไม่ชนะเก่งวช่าดีครับมึงอยากมูอ้าไอสัตว์มึงอยากแก้เมือกกูแต่คือกูต้องสร้างให้มึงด้วย What the fuck What Oh my god Chicken n o o b นี่กูด่า,<น>ามึงแบบอินเตอร์เลยนะเนี่ยกูด่ามึงภาษาอินเตอร์เลยอ่ะฟังรู้เรื่องาเนี่ยเดี๋ยวกูวบอกให้นะกูแนะนำอะไรดีๆให้กับมึงนะ You delete game Go Mario ยูโน่ชิแกนเย้เอ้ยเตอร์มึงฟังรู้เรื่องมันเนี่ยเออไอไทเตอร์อะไรสายเตอร์อะไรวะไอไทเตอร์พ่อปวดกะบานไอเฮียเอ่อก็พ่อแล้วก็แม่แม่ถามมันยิงศพหนูแม่เจอย่เงี้ยมึงได้ร้องอย่างนี้ปะไอ้ยไอไทเตอร์ไอเสือกูรู้มึงพูดอย่างนี้ตอนที่กูตอนที่โดนกูยิงศพกูรู้มึงพูดอย่างนี้แม่ยิงศพหนู นะแม่ไอ้เฮียนี่มึงได้มาได้ไงท่านั้นอ่ะกูอยากจะรู้ไอ้ได้ท่าช<อ>่วยอ่ะก็เติมมาดิครับไอ้ไก่ก็เติมมาดิครับโอ้โหไม่น่าล่ะไอ้เหี้ยไม่ไรเลยครับไก่เอ,อ้ยมึงอย่าเติมเลยกูเสียดายตังแทนว่ะไอ้เหี้ยแต่งตัวบอดๆเล่นดีกว่าจริงๆเนี่ยโอ้ท่าฟรีไอ้เหี้ยท่าฟรีบอกเติมไม่สัดโอ้โหท่าชูถ้วยแจกฟรีไอ้เหี้ยเจอาชิรัยดึงควาเดรตอะไรที่ชื่อ พูดไทยเป็นไทยดีก่กูต้องมานั่งแปลภาษาไทยเป็นไทยแกงงเลยโอ้ยท <_ d ata> ี่อ่ะกูบอกให้สั่งห้องจา่งห้องเออมึงมึงไม่มีบัตรหรือไงอ่ะกูก็มีสั่มีสั่งนะโอ้ยอีกเยอะมึงก็ไม่ต้องเล่นไงแกมือวันหลังอยากแกมือปะอ่าอยากแกมือปะอยากแกมือปะใช่ใช่อยากแกมือก็สุดให้เจอดิครับ <_ d ata> อ่าเดี๋ยวกูออกไปกดพร้อมกันเลยนะโอเคนะ เออไม่ได้เรกไ้เทียเออไม่ได้เล่นหรอกเพราะรู้ว่าทําไมถึงไม่ได้เล่นด้วยกันรู้ปะเพราะมันคนละชั้นมึงมึงรู้ตัวนี่ว่าก่ามึงรู้ตัวนี่คือมึงแค่อกไงก,กลัวไหลแล้วเช่ป่ะมึงมึงก็เป็นไทยเต้ยอ,อ่ะอกอกรเท่าอกไม่เท่าไห่อ่ะน้องโอ้พี่พี่แม่งสุดยอดวะพี่แม่งสุดยอดเลยวะหมดยังอ่ะพี่หมดยังผมจะออกอ่ะคุยพี่เสียเวลาว่ะเออมึงนี้ได้ นี่แตงกูเลยไอ้ควายไอ้สัตว์โอง่ไอตื้อโอ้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 เจ็บจังเลยออเโดนด่าเจ็บเจ็บเออโดนเด็กด่าเออเจ็บเจ็บมึงรู้จักผู้ใหญ่หัวเกียร์ป่ะไอ้เหี้ยไอสัตว์พวกมึงเด็กเกียร์อย่างมึงต้องเจอผู้ใหญ่หัวเกียร์นั่งกูคนละระดับกันในน้องงั้นใช่ป้ะงูไอสัตว์มึงจะพูดมากเลยตัวพันร่วงเลยไอเหี้ยลูกไอตึ้งไอเหี้ย ซอยมึงพูดเสียงยานนะฮะเฮ็ดแดดแดดมึงพูดเสียงยาดนะกินไรอยู่กินไรอยู่เคี้ยวนมอยู่เหรอไเฮ็ดแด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 ดทำแล้วทำเสียงงั้นนะทำเสียงดีๆใส่กูไม่ได้เหรอไหนงพูดแบบสวัสดีครับไหนพูดดิไอ้หมดยังอ่ะเออกูไปแล้วกูกูอยากไปเอาพวกมึงมากเลยเฮียวันหลังอย่าเป็นกล่องจำไว้เข้าใจเปล่าไปนะไอ้จัดกูเล่นไก่กับพีษพองเหรออ้ มึงพูดอะไรวะอ,อะไรกับพี่พ่ออะไรวะมึมงช่วยแปลไทยเป็นไทยได้นอตแปลไปละไอหเหียกดกละบาลไก่เต๋อไก่ไทยเต๋อมันคืออะไรไก่เตอ๋อไก่ตุงอ,อะไรคืออะไร,อรไอเหียแม่งด่าก,กูแม่งเข้าใจอยู่คนเดียวไอสตัตว์ไปแล้วนะน้องเจอกันทีหลังก็อยาเป็นกองละไม่เป็นกองหนระอกจะทกูเป็นมึงกูดีลิทเกมแล้วจริงกูเป็นมึงอ่ะกูกดดีลิทเกมแล้ว กูไม่เล่นหรอกไปแล้วนะเดี๋ยวกันไม่ครับกูเป็นเจ้าของเกมเจ้าของเกมไอ้เหี้ยเจ้าของเกมเด็กน้อยไอ้สัตว์อะไรเชิญทำหี้ยอะไรอีกครับเชิญทำหี้ยอะไรอีกเชิญมาด่าพ่อวุไงไอ้สัตว์โอ้ยอะไรอีกเฮ้ยแค่นี้นะด่าอะไรกูแบบเจ็บเจ็บเก็บเลยด่าอะไรกูเจ็บเก็บน่อเอาแบบร้องไห้ฟ้องแม่เลยอไอ้สัตมึงพูดดีๆกูได้ เออก็นิ่งเขก็พูดนี่กูพูดไม่ดีตรงไหนเนี่ยกูก็บอกไปแล้วนะครับน้องๆไปเจอกันใหม่ครับกูไม่ได้บอกโหไอ้ไก่ไปแล้วนะเน<อ>ี่ยนี่ไม่ได้พูดไอย่างนี้เลยโอ้โหประเทศไทยใครก็ได้ไอ้ไอสัตว์เหมือนกับไก่สันตีนกูนกนนเลยไปโอเคโอเคอเแคยพูดอย่างกับแล้วเลยค่ะเจอกันน้องเวีดีกูเลยศาสต์กู